สวัสดีครับเปเป้นะครับวันนี้ชอบรีวิวเนี่ยครับก็จะพาออกมารีวิวรถยนต์นะครับ Toyota Veloz นะครับมาแบบกลางค่ำกลางคืนเลยนะเพราะว่า วันนี้อยากจะเอารถแบบว่าออกมาวิ่งลองเพราะว่าสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอาการตัวหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยพบเจอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะไม่ใช่ว่ามาเพิ่งเจอนะแต่ว่ารู้สึกว่าอาการมันแบบว่ามากขึ้นนะ และกับไออาการที่ว่านี้ก็คือไอเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยครับในขณะที่เราขับรถเนี่ยครับผมเวลาจังหวะเลี้ยวเนี่ยมันจะมีเสียงมันก็ว่าเสียงอีดอาดเหมือนกับยางยืดที่มันอยู่ในระบบกลไกของแบบไอระบบการขับเคลื่อนของพวงมาลัยของเขาเนี่ยนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีวิธีแก้ไขอะไรยังไงได้บ้างเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยครับในตอนที่ผมเอารถเข้าศูนย์บริการไม่ว่าจะเป็นการเช็คระยะหรือแม้กระทั่งผมเนี่ยได้เอารถนะครับเอาไปให้ช่างเนี่ยเขาดูอาการโดยตรงเลยว่าไอ้เสียงพวงมาลัยที่มันดังเอ๊ะอาร์แต่ว่าคล้ายๆแบบยางยืดเนี่ยมันจะสามารถแก้ไขได้ไหมอะไรยังไงบ้างแต่พอไปเจอช่างเนี่ยครับไออาการที่ว่าเนี่ยมันก็หายไปนะคือมันไม่ออกมาปรากฏตัวให้กับช่างนะครับได้เห็นนะว่าอาการของมันเป็นอะไรยังไงบ้างก็ตั้งใจครับว่าจะใช้เวลากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ครับมันกำลังเงียบๆเนี่ยมาขับมาลองดูซิแล้วก็มาลองอัดคลิปดูว่ามันจะได้ยินเสียงอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ และก่อนอื่นที่จะทำอะไรต่อไปเนี่ยนะครับก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มาโจมตีไม่ได้มาอัดคลิปที่จะแบบว่ามาต่อว่า Toyota อะไรยังไงนะแต่ผมมาทำรีวิวในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นผู้ใช้งานคนหนึ่งแค่นั้นเองนะแล้วก็อยากที่จะแบบว่าอัดคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับเพื่อให้ช่างเนี่ยครับเขาได้เห็นว่ารถของผมที่ผมใช้อยู่เนี่ยครับมันมีแบบในเรื่องของเสียงจากพวงมาลัยแค่นั้นเองนะ
ครับแล้วตอนนี้ผมก็ ผมถอดไมโครโฟนออกนะครับเพื่อที่จะ ให้ได้ยินเสียงพวงมาลัยชัดๆนะครับว่ามันดังอะไรยังไงและเวลานี้คือผมก็เปิด Air Condition อยู่นะครับแต่ว่าใช้พัดลมแบบว่าเบอร์1เพื่อที่จะให้ได้ยินเสียงแบบชัดๆไปเลยนะ ลองดูนะครับ เลี้ยวซ้าย ได้ยินไหมเอ่ย คืน จังหวะคืนมีนิดนึงนะอาจจะได้ยินไม่ชัดนะครับเดี๋ยวลองใหม่นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวลองมาลองดูตรงโค้งนี้นะครับ ได้ยินแบบเบาๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมเนี่ยได้ยินค่อนข้างชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวลองใหม่ขออนุญาตเปิดไฟก่อน อันนี้เป็นเสียงมือนะครับที่มันบดกับพวงมาลัยไม่ใช่นะครับ สาเหตุที่ต้องเอาออกมาลองตอนกลางคืนเพราะว่ามันเงียบดีนะครับ เพื่อที่จะได้ยินแบบชัดๆนะ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยูเทิร์นตรงนี้นะ ไม่เปิดไฟเลี้ยวเพื่อให้ได้ยินเสียงชัดๆ สังเกตว่ามันจะมีเสียงที่แบบฝ่ามืออุ้งมือผมที่มันเสียดสีกับพวงมาลัย แต่มันจะมีอยู่เสียงหนึ่งข้างในนะครับ ที่เป็นเสียงแบบไอ้ตัวเหมือนกับเป็นกลไกอะไรข้างในพวงมาลัยนี่แหละ ลองใหม่ เห็นไหม มันจะอารมณ์คล้ายๆกับเสียงของยางยืดนะครับ ที่มันอยู่ใน <laughs> เนี่ย เหมือนกับจะพูดไงดีอะมันเหมือนกับมันเป็นระบบกลไกของพวงมาลัยที่เหมือนกับมันมีแบบคล้ายๆหนังสติ๊กหรือหนังยางที่อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวซ้ายบ้างนะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาเลี้ยวซ้ายนี่ก่อนดีกว่า ได้ยินไหม คลื่นก็มีเสียงเห็นไหม คือก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ออกมาโจมตีนะครับ <laughs> คือผมก็เป็นคนใช้รถคนหนึ่งนะ แล้วก็ปัญหาเนี่ยคือผมก็เจอมาได้ยินมาตั้งแต่ตอนที่แบบใช้รถมาแบบประมาณ 3-4 เดือนแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ขับมาคือก็ 20,000 กว่ากิโลแล้วนะครับ เกือบปีแล้วครับ อีกเดือนกว่าๆก็ครบปีพอดี เดี๋ยวไปยูเทิร์นข้างล่าง ขออนุญาตวิ่งหาจุดยูเทิร์นแป๊บหนึ่ง <laughs> จะต้องไปอยู่ข้างหน้าเลยมั้งเนี่ย ตรงนี้น่าจะได้อยู่ โอเค ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ จังหวะคืน
เอาละครับทีนี้ผมก็ติดไมโครโฟนเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะได้ยินเสียงพูดผมชัดๆนะ ก็เนี่ยแหละครับ คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบมันก็แบบกังวลใจไหมหรือว่าระแวงอะไรหรือเปล่า มันจะพูดไงดีอ่ะคือถ้าพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย คือผมก็อยากที่จะแบบให้มันชัดเจนนะครับว่าไออาการเนี่ยครับมันเป็น defect หรือเปล่า แล้วก็มันเป็นอะไรที่มันอันตรายไหมในอนาคตเนาะ อย่างผมเองเนี่ยคือผมเคยเอารถเข้าไปเช็คที่ศูนย์บริการเนี่ยครับ ประมาณสัก2-3 ครั้งนะและช่างเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่เจอเขาไม่พบ หรือผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะว่ามันยังไม่มีข่าวสารว่ามีผู้ใช้เนี่ย เจออาการแบบนี้กับรถยนต์ Toyota Veloz เนี่ยครับใครบ้างอะไรบ้างอะไรยังไงเนี่ยหรือมันยังไม่ได้มีเคสมากมายมันก็เลยยังไม่กลายเป็นข่าวสารเขาก็เลยยังไม่มีวิธีที่แบบว่า ปรับปรุงแก้ไขอะไรแบบนั้นก็ไม่รู้นะครับถ้าหากว่ามันมีวิธีการแบบว่าแก้ไขได้หรือว่าทำให้เสียงมันเงียบไปได้ผมว่ามันก็น่าจะโอเคเนาะเพราะว่ารถมันก็ยังไม่ถึงปีนะอย่างที่บอกอะว่าผมก็ไม่ได้มาโจมตีนะผมก็เป็นคนที่แบบใช้รถ Toyota มาแต่แต่ไรแล้วนะรถคันก่อนผมก็ใช้ Toyota เหมือนกันนะแล้วก็คันนี้ผมก็เสียเงินซื้อเองเลยแล้วผมก็ทำรีวิวแบบอวยไปแบบอวยยศแบบว่าไปหลายตัวแล้วนะอย่างที่ใครๆได้เห็นกันนะครับใครที่ติดตามผมอยู่เนี่ยก็จะได้ดูรีวิวผมไปบ้างแบบพอสมควรนะครับสำหรับรถยนต์ Toyota Veloz คันนี้นะ ก็ยังคงต้องบอกว่าผมเองก็ยังคงแบบว่าชื่นชอบนะแล้วก็รู้สึกว่าผมเลือกไม่ผิดเพียงแต่ณวันนี้ครับผมเจอกับไอ้สิ่งนี้ไอ้เรื่องของพวงมาลัยดังเนี่ยอยากให้มันหายไปได้มันก็คงจะดีกว่า เอาเป็นว่า ก็คอยติดตามดูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองแบบว่าส่งคลิปเนี่ยไปให้ศูนย์บริการที่ผมเนี่ยเข้าไปใช้บริการเป็นประจำอยู่นะครับให้เขาดูว่าจะประเมินอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวค่อยนัดวันนะครับเพื่อสำหรับในการที่จะแบบว่าเอารถไปจอดแล้วก็ให้ช่างเขาได้ทำการตรวจสอบให้มันเรียบร้อยอะไรเนี่ย แล้วก็เอาไว้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วก็หากใครนะครับที่เจอนะครับไอตัวเสียงพวงมาลัยดังนะครับของ Toyota Veloz แบบผมเนี่ยก็มาคอมเมนต์เอาไว้ได้ครับใต้รีวิวตัวนี้นะไหนบอกอีกครั้งหนึ่งครับการที่เราจะออกมานะครับมาพูดมาคอมเมนต์มาอะไรแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะสำหรับใครๆที่ใช้รถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับก็จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นที่แบบว่าเฮ้ยเขาอาจจะได้เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับเจอว่ามันมีเสียงพวงมาลัยดังอ่ะเราไม่เรียกว่าปัญหาแล้วกันเนาะ <laughs> ก็ว่ากันไปว่าจะเรียกว่าอะไรนะคือเขาจะได้เข้ามาดูได้นะแล้วก็ จะได้มาแบบว่าเฮ้ยอ๋ออาการแบบนี้เราต้องควรเอารถไปเช็คแล้วก็แก้ไขกันต่อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแค่นั้นเอง โอเคครับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะกับเสียงพวงมาลัยดังใน Toyota Veloz ฝากเอาไว้ด้วยครับและใครมีอะไรที่อยากจะแนะนำนะครับก็มาคอมเมนต์เอาไว้ได้นะนอกจากจะมาบอกว่าเจอปัญหาไหมอะไรไหมอะไรแล้วแต่นะครับผมมาเขียนคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยและก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับชุดนอนนะครับที่ออกมาทำรีวิวณค่ำคืนวันนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ทางตัน